แต่ก็ไม่มีใครกล้าหยุดฟัง ว่ากันว่า หากได้ยินเสียงซอในคืนไร้จันทร์ อย่าเอ่ยชื่อเขาเด็ดขาด ตำนานเทวา ยักขา ซอขยี เขมะ เสียงกึกก้องจากเงาโบราณ ในดินแดนเก่าแก่กว่าประวัติศาสตร์ มีเสียงขับซอจากเขมะ ผู้ไม่มีใครรู้ว่าเป็นเทวาหรือยักษ์ เสียงนั้นบรรเลงครั้งใด แผ่นดินจะสั่นสะเทือน พื้นน้ำจะกระเพื่อม และเงาโบราณจะตื่น เขาไม่ใช่เทพเจ้า แต่ก็ไม่ใช่อสูร ผู้คนเรียกเขาว่าซอขยี เทวายักษ์แห่งการสั่นสะเทือน เสียงซอของเขาบรรจุอาคมที่ปลุกความทรงจำของแผ่นดิน แม้จะไม่มีใครกล้าร้องตาม แต่ก็ไม่มีใครกล้าหยุดฟัง ว่ากันว่า หากได้ยินเสียงซอในคืนไร้จันทร์ อย่าเอ่ยชื่อเขาเด็ดขาด เพราะเขาจะหันมาพร้อมคำถามว่า เจ้ายังจำเสียงแผ่นดินร้องไห้ได้หรือไม่
โปรยูสใหม่พิเศษเพื่อคุณ สมัครวันนี้รับเพิ่มทันที ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ฝากได้ไม่เกิน สามร้อย บาท ทำ turn สิบ เท่า ยิ่งฝากมากยิ่งได้มาก สมัครได้เลยที่ เจ็ดแปดเก้า steps